สวัสดีครับ ที่นี่ร้านดีเจริญยนต์นะครับ ซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสอง วันนี้ผมมีรถมานำเสนอนะครับ คือเจ้าคันนี้ Honda CBR หนึ่งพันRR นะครับ คันนี้เป็นสี TRI-Color คนค่อนข้างถามหากันเยอะนะครับ ด้วยความที่ cbr มันเป็น พันซีซี สี่สูบเรียง ที่ราคามือสองไม่แรงมาก และเป็นรถที่ขับ control ง่ายนะครับ มือใหม่ถือว่าไม่ได้ขับยากมาก เพราะว่าสไตล์รถของ Honda ออกแบบรถมาได้เป็น friendly กับ user อยู่แล้วนะครับ และด้วยตัว CBR หนึ่งพันRR เนี่ยจริงๆ ขึ้นชื่อว่า CBR หนึ่งพันRR มันสวยทุกตัวอยู่แล้วนะครับ ตั้งแต่สมัยโฉมปี ศูนย์สามได้เป็นท่อออกตูดนะครับ สมัยนั้นจะมีแต่รถนำเข้า หรือแม้กระทั่งถ้าปีเก่าไปกว่านั้น พวก CBR เก้าร้อย หรือว่าหัวฉีดตัวแรกอย่าง เก้าสองเก้า กับ เก้าห้าสี่ นะครับ แล้วค่อยถัดมาเป็น CBR หนึ่งพันRR เนี่ย คนทุกวันนี้ก็ยังถามหากันอยู่เลย มาดูกันที่ของติดรถนะครับ ไล่ตั้งแต่หน้าไปท้ายเลยแล้วกัน ปั๊มหน้านะครับ เป็นปั๊มของโทกิโกะนะครับ เป็น Radial Mount มาพร้อมกับโช้คหน้า Upside Down ยู เอส ดี โชว่าตัวนี้ จะคุ้นหน้าคุ้นตาดี หลายๆคนถ้าเกิดดูผ่านๆตาหลายๆคลิป เห็นหัวโช้คกับตัวโช้คตัวนี้นะครับ จะเป็นรุ่นเดียวที่อยู่ใน Ducati Panigale แปดเก้าเก้า หรือ เก้าห้าเก้า นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็น Full Adjust ได้เลยนะครับ สามารถปรับ tension ตัวนี้แล้วก็ compression ที่ตรงนี้ และสามารถปรับ preload ได้ที่ตัวล่าง เป็นโช้คที่ค่อนข้างโอเคเลยนะครับ แล้วก็ไม่กระด้างด้วยแต่หนึบนะครับ และโช้คโชว่าชุดนี้บอกได้เลยว่า service maintenance อย่างบางทีเรื่องซีลโช้ครั่วซึมไม่แพงนะครับ ตัวซีลโช้คอะไรอะไร spare part ในตัวบำรุงของโช้คเนี่ยไม่แพงนะครับ แล้วมาดูกันที่โช้คหลังนะครับ โช้คหลังเนี่ยก็เป็นโชว่าเช่นกัน แล้วตัวนี้ค่อนข้างจะเป็น full adjust เหมือนกันนะครับ ในหลาย ๆ ครั้งที่เราเห็นเนี่ยส่วนใหญ่โช้คหลังเนี่ยบ่อยครั้งที่จะเห็นว่าปรับได้แค่ preload คือปรับได้แค่ตัวค่าระยะยุบตัวของสปริงด้านล่างนะครับ ตัว strut ที่ปรับ แต่น้อยที่จะปรับได้ทั้ง compression และ tension ขนาดนี้นะครับ ซึ่งอย่างมากเลยปรับ preload ได้ อาจจะปรับได้อีกตัวหนึ่งก็คือจะปรับได้แค่ตัวค่า tension นะครับ แต่ตัวนี้สามารถเหมือนกันเหมือนโช้คหน้าเลยจะมี tension ฝั่งหนึ่งและ compression อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็สามารถปรับ preload คือสไลด์ strut ได้ที่ด้านล่างนะครับ ตัวโช้คค่อนข้างปรับได้ละเอียดนะครับ แต่เอาเข้าจริงผมแนะนำว่าถ้าเราไม่ได้มีความรู้เรื่องการปรับโช้คอย่าไปปรับนะ บางทีเราวิ่งกันแบบงงไปหมดเลยนะครับ ถ้าโช้คเราปรับไม่ดี มันจะย้วยไปหมด แนะนำว่าค่าโช้คมาตรฐานที่ปรับมาติดรถเนี่ย ถ้าไม่มีใครไปปรับเล่นนะครับ ค่อนข้างเซตมาโอเคอยู่แล้วสำหรับคนที่น้ำหนักมาตรฐานพื้นฐานนะครับ เพราะว่าด้วยสไตล์รถสปอร์ตเนี่ยคงไม่มีใครเอาไปแบกของใส่ปี๊บทำให้น้ำหนักมันไกลกว่านี้ที่ขนาดต้องปรับโช้คนะครับ นอกจากตัวเรานี่น้ำหนักเยอะจริงๆ แต่ในน้ำหนักที่อยู่ในช่วงปกตินะครับ สี่ห้าสิบ ไม่เกิน แปดสิบ เนี่ยโช้คมาตรฐานเนี่ยดีที่สุดละสำหรับบนท้องถนนนะครับ นอกจากเวลาเราไปวิ่งในสนามก็อาจจะต้องปรับช่วยหน่อยแต่ต้องมีความรู้เรื่องการปรับโช้คนะครับ ไม่งั้นบางทีก็วิ่งแย่เลย มาดูกันที่ล้อหลังนะครับ ล้อหลังเป็นปั๊ม Nissin เป็น Axle Mount ปกตินะครับ หลังเป็น swing arm คู่ มาดูที่ของเพิ่มเติมนะครับคันนี้ที่เห็นเนี่ยจะเห็นเลยว่ามีท่อ Red Fit นะครับไทเทเนียมบอกได้เลยว่าท่อตัวนี้ลั่นจริงๆ แล้วอีกตัวนะครับยาง slick บางคนจะเห็นเอ๊ะยางอะไรไม่มีดอกแล้ววิ่งงี้ไม่ลื่นหัวแตกเลยเหรอตัวนี้เขาเรียกว่ายาง slick ครับยาง slick จะเป็นยางจริงๆมันเหมาะสำหรับวิ่งใน circuit นะครับ เพราะว่าความกริบของมันบอกได้เลยว่ากริบและเกาะมากๆแต่สิ่งที่ยาง slick กลัวคือกลัวเรื่องถนนเวลาวิ่งเวลาฝนตกหรือว่าเจอทรายนะครับมันจะค่อนข้างลื่นหน่อยต้องชะลอหรือเพลาๆหน่อย แต่บอกได้เลยว่าในยาง slick เอาง่ายๆคือถนนแห้งแล้วก็ อุณหภูมิยางปกติเนี่ย มันจะกริบจนบางคนถ้าขับยาง slick จนชินแล้วเนี่ยไปขับยางปกติยาง street เราจะเสียความมั่นใจไปเลยเพราะว่านะตัวยาง slick มันค่อนข้างเกาะมากๆเลยนะครับถ้าถนนแห้ง สังเกตว่าดูยางพวกผมจะเรียกกันว่ายาง slick ดอกเต็มนะครับบอกมันมีดอกยังไงมันโล้นขนาดนี้วิธีดูยาง slick ว่ามีดอกไม่มีดอกดูกันที่ไอ้ปุ่มตะปุ่มตะป่ำเนี่ยครับสังเกตว่านะตัวเซ็นเซอร์จะมีเขาเรียกว่าเซ็นเซอร์นะครับจะมีทั้งหน้ายางเลยเห็นไหมครับตรงกลาง นี่คนตรงกลางอันนี้คือแบนโค้งเล็กน้อยนะครับแล้วก็อันนี้แบนโค้งหมดหน้ายางนะครับซึ่งสังเกตเวลาดูยางหมดเนี่ยดูที่ตัวเซ็นเซอร์นี้ถ้ามันไม่ลึก หรือว่ามันตื้นแปลว่าหมดละหรือว่ามันไม่มีเลยแปลว่าหมดแล้วนะครับแต่ถ้ายังลึกๆอย่างนี้อยู่แปลว่าดอกเต็มนะครับยางนี้เป็นยาง slick ของ Pirelli บอกได้เลยว่า แพงกว่ายาง street อีก ตัวนี้ของแต่งมีเรื่องกันแข้งข้างนะครับ จี บี Racing เอาไว้กันแข้งด้านขวานะครับ ส่วนในฝั่งซ้ายนี่ก็เป็น จี บี Racing เช่นกันนะครับในกาดแข้งซ้าย มาดูที่คันเกียร์นะครับคันเกียร์นี้เป็นคันเกียร์เดิม แต่ Honda ทำรองรับสำหรับคนที่อยากขับ reverse นะครับถามว่าขับ reverse ทำไง ถอดตัวนี้แล้วย้ายมาฝั่งนี้เกียร์จะเป็นเกียร์ reverse ทันทีก็คือหนึ่งงัดขึ้นนอกนั้นตบลงหมดสำหรับสาย circuit นะครับ ตัวรถเนี่ยน้ำหนักไม่ค่อยเยอะนะครับน่าจะอยู่ประมาณแถวๆสองร้อยโลบวกลบนะครับเดี๋ยวเป๊ะๆต้องไงลอง search Google ดูอีกทีนะครับ แต่เวลาขี่จริงๆไม่ค่อยหนักนะครับและคำถามยอดฮิตนะครับส่วนสูงเท่านั้นเท่านี้ขาจะถึงระดับไหนเหมือนเคยผมคร่อมให้ดูนะครับส่วนสูงผมหนึ่งร้อยหกสิบแปดเท่าขาลงทั้งสองข้างนะครับจะถึงช่วงบริเวณประมาณอุ้มเท้านะครับซึ่งถามว่าโอเคมันไม่ได้สูงมาตรฐานครับไม่ได้ถือว่าสูงมากแต่ถ้าเราสไลด์ก้นช่วย ส้นเท้าถึงพื้นนะครับสำหรับคนที่ บางคนกลัวเรื่องขาเห็นไหมครับถ้าสไลด์ก้นช่วยเนี่ย หลักการสไลด์ก้นง่ายๆเอาขาข้างใดข้างหนึ่ง หรือข้างตรงข้ามที่ไม่ได้อยู่ที่พื้นนะครับขึ้นมาวางบนพักเท้านั่นคือการสไลด์ก้นในตัวแล้วครับซึ่งส้นเท้าจะถึงพื้นทันทีและเราจะมีความมั่นคงในการจอดติดไฟแดงได้ง่ายขึ้นเลยเนี่ยอย่างท่านี้คือขาขาขวาเราแตะที่เบรกใช่ไหมส่วนส้นเท้าเราก็ถึงพื้นปกติแต่ถ้าลงสองข้าง มันก็จะถึงแค่ปลายเท้านะครับ แต่รถไม่ได้หนักมากครับค่อนข้างเบาและ control ง่าย มาดูกันที่หน้าปัดเรือนไมล์นะครับ กุญแจรถเป็น Immobilizer นะครับ หรือ เอช ไอ เอส เอส ที่ Honda ใช้มาตั้งแต่สมัย Honda วี เทค สอง แล้วล่ะ เดี๋ยวผมสตาร์ท มีเรื่องฮานิดนึงนะ บางคนบางทีอย่าอย่าเผลอนะครับ บางคนจะเนี่ยหลายคนผมปล่อย CBR พันหลายคัน บอกถึงบ้านแล้วสตาร์ทไม่ติดเพราะอะไร ลืมเปิด off run ครับเนี่ยบางทีเราไปปิด off run ปุ๊บแล้วกด เสียงไดหมุนแต่รถไม่ติดนะครับ แล้วอ้าวรถมันเป็นอะไรน้ำมันก็ไม่หมดนะ จริงๆแล้วลืมเปิด off run ถ้าหลายรุ่นนะถ้าเราไม่ได้เปิด off run ไดสตาร์ทจะไม่หมุนนะครับ แต่ใน Honda CBR พัน R ไดยังคงหมุนนะครับ แต่หัวฉีดจะไม่ทำงาน ถ้ากด on ปกติ มันก็จะสตาร์ทได้ปกติเลยนะครับ หน้าปัดเรือนไมล์เรียบๆง่ายๆนะครับ เป็นดิจิตอลขาวดำไม่ได้มีอะไรมาก ตรงกลางนี่คือเรื่องความเร็วนะครับ กิโล per hour อันนี้คืออุณหภูมิน้ำหล่อเย็นนะครับ รถเพิ่งสตาร์ทมาเลยยังขึ้นอยู่ขีดๆนะครับ อันนี้ก็เรื่องวัดรอบตอนนี้สตาร์ทใหม่ๆ Idle Speed Control จะเดินเบาอยู่ที่ สองพัน รอบ แต่เดี๋ยวอุณหภูมิปกติรอบจะดิ่งลงมาเหลือที่พันรอบนะครับ ตัวนี้คือตำแหน่งเกียร์ position เข้าเกียร์ว่างจะไม่มีอะไรขึ้น แต่ถ้าเราสับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก มันจะขึ้นไปเรื่อยๆนะครับอ่ะอันนี้อุณหภูมิน้ำหล่อเย็นขึ้นแล้วนะครับ สามสิบเจ็ด องศา อุณหภูมิปกติจะอยู่ประมาณเกือบร้อยบวกลบนะครับ พัดลมหม้อน้ำจะทำงานที่ประมาณร้อยกับสี่องศา หนึ่งศูนย์สาม หนึ่งศูนย์สี่ องศา พัดลมจะทำงานนะครับ สังเกตว่า redline อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน รอบ เดี๋ยวผมขออนุญาตรอให้เครื่องมันร้อนแป๊บนึง เดี๋ยวเร่งเครื่องให้ฟังนะครับ ในส่วนตรงนี้มันก็จะเป็นทั่วไปครับ ตอนนี้ปรับอยู่ในโหมด สามารถจับทริปได้นะ เวลาเราอยากออกจากโหมดนี้ ไอ้ตัวนี้มันจะเป็นโหมดจับเวลานะครับ เวลาวิ่งในสนามมันสามารถปรับที่ปุ่มนี้ได้ เวลาอยากออกจากปุ่มนี้นะครับ ไม่กดคู่ เดี๋ยวต้องกดออกก่อน กดให้มันหยุดแล้วเราก็กดคู่ไปทีหนึ่งมันจะออกจากฟังก์ชันนั้นนะครับ ซึ่งมันก็จะปรับเป็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย ผมก็ไม่ค่อยแม่นเรื่องนี้นะ มันเป็นเหมือนอารมณ์เราจับในสนามนะ อ่านี่คือหน้าจอปกตินี่คือกิโลทั้งหมดนะครับ รถคันนี้วิ่ง หมื่นสี่พัน โลนะครับ ไอ้ที่กระพริบนี่คืออะไร น้ำมันมันจะหมด มันจะบอกว่าเราจะวิ่งได้อีกประมาณ สองร้อย เมตร น้ำมันจะหมดนะครับ มี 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 อันนี้มันเป็น calculate คร่าวๆให้นะครับ ตัวนี้ยังคงเป็นจับเวลาอยู่ ปุ่มบนเนี่ยถ้ากดเนี่ยมันจะมีสามารถดูจับทริปนะครับ trip A trip B หรือว่าพวก average นะครับ ว่าอัตราการกินน้ำมันกี่กิโลลิตรอยู่เท่าไหร่ แล้วก็น้ำมันอยู่ประมาณนี้จะวิ่งได้กี่กิโลนะครับ แต่มันจะมีคร่าวๆให้ ส่วนตัวล่างเนี่ยถ้ากดเนี่ย กดตอนแรกมันจะโชว์เป็นกิโลทั้งหมด ถ้ากดอีกทีนึงจะโชว์เป็นวัดรอบนะครับ อันนี้อุณหภูมิขึ้นไป เจ็ดสิบ แล้ว Idle Speed Control เริ่มเริ่มลงมาแล้วนะครับอ่า อันนี้เริ่มเดินเบาแล้วพันนิดๆปกตินะครับ อ่านี่หน้าปัดก็ทั่วไปนะครับไม่ได้มีอะไรมาก ส่วนประกับมือฝั่งซ้ายนะครับ ตัวนี้สามารถกดไฟฉุกเฉินได้ในหลายๆรุ่นบางรุ่นกดไม่ได้นะครับอันนี้คือฉุกเฉินทำงานอันนี้คือเรื่องของเปิดไฟสูงค้างนะครับแต่ถ้าเกิดจะ stop ไฟเฉยๆชั่วคราวที่อยู่ที่นิ้วชี้นี่นะครับแล้วก็ไฟเลี้ยวปกติตัวนี้ก็คือแต่ แต่น่ารักจัง ฝั่งนี้ไม่มีอะไรเป็น off run กับปุ่ม starter นะครับ มาดูที่มือซ้ายฝั่งคลัตช์นะครับมือคลัตช์ยังคงเป็นคลัตช์สายสไตล์รถสปอร์ตนะครับ ส่วนมาดูในปั๊ม ฝั่งนี้ก็คือสามารถสไลด์เหรียญปรับความสูงของต่ำของเบรกได้นะครับ เบรกหน้า Honda CBR พัน RR นะครับจะเป็นสไตล์ racing หรือสายหมอบหน่อยนะครับถ้านั่งการขับขี่จะเป็นระบบหมอบเลย เห็นว่าแรกๆถ้าเกิดท่าการขับขี่จะเป็นอารมณ์หมอบๆหน่อยนะครับแต่ข้อแนะนำคือการขับขี่ ถ้าไม่อยากปวดหลังอย่าทิ้งน้ำหนักไปที่ง่ามมือนะครับให้ใช้ระบบหนีบถังเอาหนีบถังมันจะสบายกว่า ก็สำหรับท่านใดที่หาบิ๊กไบค์มือสองสภาพดีนะครับลองมาดูที่ร้านดีเจริญยนต์ได้ร้านดีเจริญยนต์เราตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกนะครับวงแหวนตะวันตก สามารถดูราคารายละเอียดของรถแต่ละคันได้ที่หน้าเว็บไซต์นะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท DBigbike ดอท คอม หากจำเว็บไซต์ไม่ได้เข้า Google นะครับค้นหาคำว่า Big Bike เป็นภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็ได้ท่านจะเจอเว็บไซต์ร้านดีเจริญยนต์อยู่ที่หน้าแรกของ Google นะครับ ก็ยังไงวันนี้ผมขออนุญาตเท่านี้ก่อนละกันวันหน้ามีเรื่องราวอะไรดีๆ ผมมาอัปเดตเรื่อยๆเหมือนเคยนะครับโอเคครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ